พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับตอนที่ 2 อิทธิพลของอารยธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทย เรามาดูกันว่าอารยธรรมจีนและอินเดียต่อสังคมไทยและเอเชียอาคเนย์มีอะไรกันบ้างค่ะ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและอารยธรรมจีนในดินแดนไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทำไมสองประเทศนี้ถึงมีอิทธิพลต่อเรานะคะ อย่าลืมนะคะว่าจีนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมลุ่มแม่น้ำฮวงเหอนะคะ ส่วนอินเดียคืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ จีนอยู่ติดกับทางตอนเหนือของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนอินเดียอยู่ทางตะวันตกของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตัวจีนกับอินเดียเองเนี่ยเขาก็มีความสัมพันธ์คือมีเส้นทางการค้านะคะ แล้วก็เส้นเดินทางที่พระถังซัมจั๋งเดินทางไปรับพระไตรปิฎกจากชมพูทวีป ยิ่งพูดมันก็จะออกไปไกลและก็ยาวนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอิทธิพลเรื่องอะไรบ้าง นะคะ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียหรืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุนะคะ ซึ่งเราค้นพบเมืองโบราณเช่นฮารัปปาโมเฮนโจดาโรอันนี้เป็นต้นกำเนิดอารยธรรมแรกๆทาง ที่อยู่ทางตะวันตกนะคะของภูมิภาคเอเชียอาคเนย์ เรื่องแรกก็คือด้านอักษรศาสตร์นะคะสำหรับด้านอักษรศาสตร์นั้นนะภาษาไทยเนี่ยเราได้รับอิทธิพลมาจากภาษาขอม แต่ภาษาขอมนะได้รับอิทธิพลมาจากภาษาอินเดียนะคะและปัจจุบันนักเรียนคงจะเคยได้ยินคำว่าภาษาบาลีสันสกฤตใช่ไหมคะภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยก็ได้รับถ่ายทอดผ่านทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดจากอะไรจากชื่อเราเองในปัจจุบันยังคงมีอยู่เลยนะคะชื่อคนไทยชื่อคนอินโดนีเซีย หรือชื่อคน กัมพูชาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างเช่นรามเกียรติ์นะคะซึ่งถือว่าเป็นด้านอักษรศาสตร์สำคัญเลยนะคะวรรณคดีที่สำคัญที่เราได้รับมาจากรามายณะนั่นเอง ค่ะต่อไปก็คือด้านกฎหมายนะคะด้านกฎหมายนั้นประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะได้รับอิทธิพลด้านกฎหมายจากอินเดียนะคะก็คือพระคัมภีร์พระธรรมศาสตร์นะคะซึ่งนำมาใช้เป็นหลักกฎหมายในหลายๆประเทศรวมถึงประเทศไทยนะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยก็ใช้มาตั้งแต่ สมัยกรุงศรีอยุธยาจนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 5 ที่เรามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกฎหมายไทยให้เป็น ค่ะต่อไปด้านศาสนานะคะ จากแต่เดิมเนี่ยประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นับถือพูดผีนับถือผีฟ้าผีบรรพบุรุษต่อมาเพื่อได้รับการเผยแผ่ศาสนามาจากอินเดียก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาพุทธเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการดำเนินชีวิตไปนะคะเพราะอิทธิพลของศาสนาเราเห็นได้จากอะไรหลักฐานประเภทโบราณสถานโบราณวัตถุหรือการดำเนินชีวิตที่ยังคงหลงเหลืออยู่ตัวอย่างเช่นบูโรพุทโธที่ประเทศอินโดนีเซียนะอินโดนีเซียเป็นประเทศที่เป็นมุสลิมมากที่สุดในโลกแต่ มีโบราณสถานก็คือบุโรพุทโธเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าที่นี่เคยนับถือศาสนาพุทธ หรือในประเทศไทยเองเราก็มีการ ตั้งศาลพระภูมิในบ้านคนที่นับถือศาสนาพุทธอย่างเราเนี่ยนะคะมีศาลพระภูมิ แสดงว่าเราก็มีรูปแบบการดำเนินชีวิตที่ได้อิทธิพลมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั่นเอง สำหรับด้านการปกครอง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้รับรูปแบบการปกครองจากประเทศอินเดียนะคะโดยประเทศอินเดียเนี่ยเขาเป็นศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขามีความเชื่อเรื่องเทพ ดังนั้น การปกครองที่เปรียบพระมหากษัตริย์เป็นหนังเทพพระเจ้านะคะหรือสมมุติเทพเราได้รับมาจากอินเดียเทพพระองค์นั้นก็คือพระนารายณ์นั่นเองนะคะเราก็มีประเพณีหรือพิธีกรรมอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเป็นสมมุติเทพตัวอย่างเช่นนางภาพนี้ก็คือพิธีบรมราชาภิเษกในสมัยรัชกาลที่ 9 นอกจากนี้ศาสนาพุทธก็มีอิทธิพลต่อด้านการปกครองเช่นกันนะคะก็คือพระมหากษัตริย์จะปกครองอย่างทรงธรรมหรือที่เราเรียกกันว่า พระมหาธรรมราชาหรือการปกครองแบบธรรมราชา สำหรับด้านศิลปวิทยาการนะคะเนื่องจากการรับพระพุทธศาสนามาจากอินเดียนะคะก็ทำให้เกิดการสร้างสรรค์งานศิลปะได้แก่สถาปัตยกรรมประติมากรรม จิตรกรรมหรือศิลปกรรมด้านอื่นๆนะคะหลักฐานที่เราค้นพบไว้ก็คือเช่นโบราณสถานโบราณวัตถุอย่างในภาพนี้ก็คือเป็นเจดีย์ทรงดอกบัวตูมซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมของสุโขทัยนะคะ นอกจากนี้ยังมีเจดีย์ทรงปราง เทวรูป ปราสาทหิน ซึ่งได้รับอิทธิพลจาก อินเดียเข้ามาสู่ประเทศไทยนะคะโดยผ่านมาทางศาสนานั่นเอง ในด้านวิถีชีวิตนั้นอิทธิพลของอินเดียได้ถ่ายทอด มายังวิถีชีวิตของคนได้แก่การประกอบอาหารโดยใช้เครื่องเทศการแต่งกายการนุ่งโจงกระเบนหรือการเคี้ยวหมากเหล่านี้นะคะก็เป็นลักษณะของวิถีชีวิตที่เราได้มาจาก ประเทศอินเดียหรืออารยธรรมอินเดีย ต่อไปเราจะมาพูดถึงอิทธิพลของอารยธรรมจีนหรืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุนะคะซึ่งจีนเนี่ยตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็มีอิทธิพลต่อคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะคนเวียดนาม ด้านแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือด้านอักษรศาสตร์นะคะโดยอารยธรรมจีนเนี่ยได้เผยแพร่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผ่านวรรณกรรมจีนโดยเฉพาะวรรณกรรมเรื่องสามก๊กไซอิ๋วไซฮั่นเหล่านี้นะคะก็จะมีการนำภาษาจีนมาใช้ผสมผสานกับภาษาอื่นๆแล้วเราก็ยังมีการใช้ภาษาจีนปนกับภาษาใน ของไทยด้วยนะคะตัวอย่างเช่นจิ้มก้องไต้กงอะไรเหล่านี้นะคะ ด้านการค้าขายเนื่องจากชาวจีนเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านการค้าและการเดินเรือแล้วก็ประเทศต่างๆเนี่ยพยายามที่จะทำตามกฎระเบียบของจีนเพื่อที่จะให้ชาวจีนมาดูแลการค้าอย่างของคนไทยเนี่ยได้ให้ชาวจีนมาดูแลการค้าในราชสำนักกันเลยทีเดียว นอกจากเรื่องของรูปแบบการเดินเรือหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เรายังได้รับ เทคโนโลยีในสมัยนั้นเรียกว่าเทคโนโลยีเช่นการใช้ลูกคิดนะคะหรือการใช้มาตราชั่งตวงวัดเข้ามาใช้ในระบบการค้าด้วย ค่ะสำหรับต่อไปก็คือด้านศาสนานะคะก็ประเทศจีนเนี่ยก็มีแนวคิดมีความเชื่อไปรับพระพุทธศาสนามาเช่นกันแต่ว่าก็มาปรับใช้ให้เหมาะสมกับ สังคมจีนนะคะหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็รับศาสนาพุทธแบบจีนมาก็คือนิกายมหายานนะคะโดยรับผ่านใครผ่านทางพ่อค้าแล้วก็คนที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานนะคะก็ทำให้เกิดประเพณีต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะตัวอย่างเช่นประเพณีกินเจ นะคะก็เกี่ยวข้องกับแนวความคิดความเชื่อของศาสนาพุทธนิกายมหายาน ด้านศิลปวิทยาการอารยธรรมจีนเนี่ยได้เผยแพร่และมีอิทธิพลกับประเทศต่างๆนะคะในประเทศไทยเองก็มีพวกสถาปัตยกรรมประติมากรรมจิตรกรรมหรือศิลปกรรมอื่นๆที่ เราจะเห็นหลักฐานผ่านทางโบราณสถานโบราณวัตถุนะคะตัวอย่างศิลปะประเภทหนึ่งที่โด่งดังมากนั่นก็คือเครื่องปั้นดินเผานะคะ เครื่องปั้นดินเผานี่เรามีมาตั้งแต่สมัย สุโขทัยที่เราเรียกว่าเครื่องอะไรเอ่ยเครื่อง สังคโลกนั่นเองนะคะเราก็รับมาจากจีนนอกจากนี้เรายังเห็น สถาปัตยกรรมรูปเก๋งจีนที่อยู่ตามวัดอย่างเช่นวัดยานนาวาวัดราชบูรณะนะคะนักเรียนอาจจะไปหาภาพดูเพิ่มเติมได้ ในส่วนของด้านวิถีชีวิตนั้นนะคะอิทธิพล ของอารยธรรมจีนได้ถ่ายทอด มายังวิถีชีวิตของคนได้แก่การประกอบอาหารโดยการใช้กระทะใช้น้ำมันอุปกรณ์ในการทานอาหารก็คือการใช้ตะเกียบอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการกินแล้วก็ มีส่วนต่อการดำเนินชีวิตของคนเป็นอย่างมาก ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ อิทธิพลอารยธรรมของจีนและอินเดียที่มีต่อ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศไทย นะคะ ก็สามารถสรุปบทเรียนได้ว่าการที่ผู้คนในดินแดนแถบนี้มีการติดต่อกับชาวจีนแล้วก็อินเดียมานานแล้วนั้น ก็ทำให้เราได้รับอารยธรรมของจีนแล้วก็อินเดียมาตั้งแต่ครั้งอดีตเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง